แตงโมนิดาและนิกคุณาทิพย์ค่ะ เรียกได้ว่าตกเป็นประเด็นร่วมกันอีกครั้งนะคะสำหรับอดีตคนเคยรัก แตงโมและนิก หลังจากรายการ Club Friday Show ช่องอมรินทร์ 34 ถูกออกอากาศโดยอดีตนักแสดงสาว ซึ่งเป็นแขกรับเชิญให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นประสบการณ์ความรัก ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะคะทางด้านของนิกเองก็ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ว่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่น ไม่ดีมั้งแต่งเสริมเติมแต่งใหญ่พูดบ้างแล้วกัน หนักจนส่งผลให้เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นที่จับตามองอย่างรวดเร็วแล้วค่ะ กระทั่ง 29 ธันวาคมแตงโมนิดาออกมาเปิดใจให้กับสื่อมวลชนชี้แจง หลายคนเกี่ยวกับโพสต์ดังกล่าวของนิกว่ามันเชื่อมโยงกับที่เราไปออกรายการหรือไม่ ในส่วนที่นิกโพสต์ไปจริงๆแล้วเนี่ยโมไม่ค่อยอยากที่จะพูดต่อความยาวสาวยืดอะไรมากมายนัก ขออธิบายสั้นๆนิดเดียวว่า ในส่วนที่โมพูดอะค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ผ่านมาและทุกวันนี้โมก็ไม่ได้หมายความว่าเขายังเป็นแบบนั้น ในทุกวันนี้โมก็เห็นว่าเขาเจอคนที่เหมาะสมกับเขา ดูแบบว่าเขาเข้ากันดีแหละ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่แฮปปี้นะ คือสิ่งที่พูดไม่ได้แบบว่าจะไปทำลายล้างหรืออะไร เพียงแค่โมไปออกในบริบทที่ถามว่าเป็นโรคซึมเศร้า คือในช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นยังไงโมก็เลยเล่าในสิ่งต่างๆที่เป็นให้ฟังก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวก็ขอเคลียร์เรื่องนี้จนจบค่ะ ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ